ครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ yutthapong Chanal ครับอยู่กับผมแอดมินยุทธนะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลานะครับผมกาลเวลา ย่อมเปลี่ยนแปลงไปตามสภาพนะครับผมก็สวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเลยนะครับผมวันนี้ผมเองมีราคาทุเรียนมาฝากนะครับเป็นราคาทุเรียนของภาคตะวันออกนะครับที่ตลาดเนินสูงนะครับแล้วก็มีชุมพรมาฝากด้วยภาคใต้นะครับวันนี้ก็ราคาดีดขึ้นมานะครับสำหรับชุมพร ก็เป็นกำลังใจให้นะครับผมส่วนภาคตะวันออกเนี่ยนะครับ หมอนทอง AB อยู่ที่ 105 บาทนะครับส่วนเกรด C ก็อยู่ที่ 80 นะครับ2ถึง6กิโลกรัมนะครับบางเจ้าอยู่ที่100นะครับผมแล้วก็ไปถึง110เลยนะครับ ที่ภาคตะวันออกนะครับเกรด C ก็อยู่ที่ 80 นะครับ2ถึง6กิโลกรัมส่วนชะนี AB นะครับ อยู่ที่ 80 นะครับ2ถึง6กิโลกรัมนะครับเกรด C ก็อยู่ที่50เกรด D ก็อยู่ที่ 40 นะครับ พวงมณีวันนี้ AB อยู่ที่110นะครับ 1.8 กิโลกรัมบวกนะครับแล้วก็ เกรด C ก็อยู่ที่ 80 นะครับ 1.3 กิโลกรัมบวกนะครับผมนี่คือราคาที่ตลาดเนินสูงนะครับหลายท่านก็ เคยเข้าไปมาแล้วนะครับสำหรับใครที่จะเข้าไปก็ เป็นกำลังใจให้นะครับผมดูกันดีๆแล้วก็ชุมพรวันนี้นะครับ ชุมพร AB อยู่ที่100ถึง110นะครับบางเจ้าก็อยู่ที่100นะครับถึง110นะครับส่วนเกรด C ก็อยู่ที่75นะครับ2ถึง6กิโลกรัมนะครับผมนี่คือชุมพรภาคใต้นะครับ มีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวผมคอมเมนต์มาให้นะครับหรือใครอยู่ที่ไหนนะครับค้าขายอยู่ตรงไหนนะครับมีราคาก็คอมเมนต์แจ้งบอกกันเข้ามาได้นะครับผมเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับที่จะเดินทางไปค้าขายจะได้ไม่เปลืองน้ำมันรถนะครับช่วงนี้น้ำมันแพงเหลือเกินนะครับก็เข้าใจนะครับ โอ้ยแพงมากนะเพื่อนน้ำมันขึ้นเอาขึ้นเอานะครับตอนนี้ดีเซลเนี่ย34 35แล้วนะครับลำบากมากๆเลยนะครับคนใช้รถใช้ถนนก็เข้าใจนะครับช่วงนี้ขอบ่นหน่อยแล้วกัน <laughs> เดินทางบ่อยๆนะครับน้ำมันเปลืองมากๆเลยนะครับอ้อแย่แย่แย่ไม่รู้จะ ลงเมื่อไหร่นะขึ้นทีละ2บาทลงทีละ10สตางค์นะครับผมเป็นกำลังใจให้ครับวันนี้ผมเอง yutthapong Chanal ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอให้ทุกท่านค้าขายร่ำรวยสวัสดีนะครับสวัสดีครับ